สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับเมื่อวานนะครับผม แนวทางของแอดมินนะครับผมหลุดไปนะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ สี่ นะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผม ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม วันนี้ก็ขอแก้ตัวนะครับผมสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ศูนย์นะครับผม สำหรับศูนย์นะครับผมก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า และก็ศูนย์ศูนย์นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะมี ศูนย์สอง นะครับผม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด และก็ศูนย์เก้า นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผมสำหรับศูนย์นะครับผม ก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ สี่ศูนย์สอง แปดศูนย์ห้า หกศูนย์เก้า และก็สองศูนย์แปดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ